ถ้าใครตามข่าว Ripple ช่วงนี้จะรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังหลายเรื่องฉายพร้อมกันเลย ฝั่งหนึ่งก็มีการเดินหมากทางธุรกิจในระดับผู้บริหารที่น่าจับตามาก อีกฝั่งก็มีเรื่องปริศนาจากดวงดาวที่ชุมชนกำลังถอดรหัสกันอย่างเมามัน วันนี้เราจะมาลองจับจิ๊กซอว์พวกนี้มาต่อกันดู ว่าสุดท้ายแล้วภาพที่ได้มันคืออะไรกันแน่
มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากในโลกคริปโตเลยที่เรื่องเล่าสองกระแสหลักมันวิ่งคู่ขนานกันไปแบบนี้ กระแสหนึ่งคือกลยุทธ์ของบริษัทที่จับต้องได้มีเหตุมีผล อีกกระแสคือการตีความเชิงสัญลักษณ์ของชุมชนที่เต็มไปด้วยจินตนาการ การทำความเข้าใจว่าสองโลกนี้มันเชื่อมโยงกันยังไง หรืออาจจะส่งผลต่อกันยังไง คือหัวใจของการมองภาพรวมให้ออก
งั้นเรามาเริ่มที่โลกที่จับต้องได้ก่อนเลย ข่าวใหญ่ที่ Brad Garlinghouse ซี อี โอ ของ Ripple กระโดดเข้าไปเป็นที่ปรึกษากับบริษัทที่ชื่อ Evernorth นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะ
ไม่เล็กเลย Evernorth เนี่ยคือผู้เล่นรายสำคัญที่ต้องจับตา พวกเขาไม่ใช่แค่กองทุนธรรมดา แต่เป็นบริษัทที่ประกาศตัวชัดเจนว่ามีภารกิจในการบริหารจัดการและสะสม XRP มูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เป้าหมายของพวกเขาคือการนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้เป็นบริษัทมหาชน แผนของเขาคือการดูดซับ XRP ออกจากตลาดเปิดอย่างต่อเนื่อง เหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นขนาดมหึมาที่คอยเก็บ XRP
การที่ ซี อี โอ ของ Ripple เข้าไปนั่งเป็นที่ปรึกษาให้บริษัทที่มีเป้าหมายแบบนี้ มันก็ดูมีความนัยสำคัญซ่อนอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ ไม่ได้มีแค่ Brad Garlinghouse คนเดียว
ใช่เลยยังมีอีกสองคนที่เป็นเสาหลักของ Ripple ตามเข้าไปด้วย คือ Stuart Alderoty หัวหน้าฝ่ายกฎหมาย คนที่ต่อสู้กับกลตสหรัฐมาตลอด และ David Schwartz อดีต ซี ที โอ อัจฉริยะ ผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีของ Ripple ตั้งแต่ยุคแรกๆ ที่เพิ่งจะเกษียณตัวเองไป
การรวมตัวของ สาม คนนี้ ซี อี โอ ทนายเบอร์หนึ่ง และหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยี ในบริษัทที่เป็นเหมือนยานแม่ในการสะสม XRP มันดูไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
มันไม่ใช่แค่การให้คำปรึกษาธรรมดา แต่มันคือการสร้างป้อมปราการรอบ XRP ก็ว่าได้ Ripple กำลังวางคนของตัวเองเข้าไปในองค์กรที่จะเป็นผู้ถือครอง XRP รายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งในอนาคต มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้แค่สร้างเทคโนโลยีแล้วปล่อยไปตามยถากรรม แต่กำลังบริหารจัดการระบบนิเวศทั้งหมด ตั้งแต่เทคโนโลยี กฎหมายไปจนถึงการควบคุมอุปทานในตลาด และที่สำคัญคือ Evernorth ยังมี backup เป็นรายใหญ่อย่าง เอส บี ไอ ของญี่ปุ่น Pantera Capital Kraken หรือแม้แต่คริสลาเซนผู้ร่วมก่อตั้ง Ripple เองด้วย นี่คือการวางหมากที่แยบยลมาก
การที่ Evernorth ตั้งเป้าจะเป็นบริษัทมหาชน และมีผู้บริหาร Ripple เข้าไปนั่งเป็นที่ปรึกษา มาดูเป็นการเดินหมากที่กล้ามาก ท่ามกลางความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบที่ยังคลุมเครืออยู่ในสหรัฐ
นั่นคือประเด็นสำคัญเลย การเคลื่อนไหวนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขามองเห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว ความเห็นจากคนในหน่วยงานกำกับดูแลอย่างแคโรไลน์ดีฟาร์มที่ออกมาพูดในเชิงบวก หรือการที่สถาบันการเงินใหญ่ ๆ ที่เคยแอนตี้อย่างเจมี่ดีมอนจาก เจ พี Morgan ก็หันกลับมาสร้างเทคโนโลยีบนบล็อกเชน มันบ่งชี้ว่าลมกำลังเปลี่ยนทิศ การวางโครงสร้างบริษัทให้พร้อมสำหรับตลาดมหาชนในปี สองพันยี่สิบหก คือการเดิมพันครั้งใหญ่ ว่ากฎระเบียบจะชัดเจนและเป็นใจพอดีกับจังหวะที่พวกเขาวางไว้ มันไม่ใช่การรอคอย แต่เป็นการวิ่งออกไปยืนรอที่เส้นชัยเลย
เหมือนเป็นการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินแห่งอนาคตไว้รอ ซึ่งถ้าพูดถึงโครงสร้างพื้นฐาน อีกคำที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ stablecoins ที่ Ripple ก็กำลังจะเปิดตัวของตัวเองเหมือนกัน Jack McDonald S V P ด้าน stablecoins ของ Ripple พูดถึงแนวคิดเรื่องเงินทุนที่ไม่ได้ใช้งานหรือ idle capital ได้อย่างน่าสนใจ
ค่ายนิ่ง ๆ เอาไว้พักเงินหรือใช้โอนหากันเฉย ๆ เขากำลังจะเปลี่ยนมันให้เป็นเงินที่ทำงานหรือ working money ซึ่งมันทำได้หลักๆ สอง วิธี
สองวิธีที่ว่ามีอะไรบ้าง
วิธีแรกคือการถือ stablecoin ที่ให้ผลตอบแทนในตัวเองเลย ผู้ออกเหรียญจะเอาเงินดอลลาร์สำรองที่ค้ำประกันมูลค่าเหรียญไว้นี่แหละ ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอย่างพันธบัตรรัฐบาล แล้วแบ่งผลตอบแทนที่ได้กลับมาให้ผู้ถือเหรียญโดยตรง แค่ถือไว้เฉยๆ เงินก็งอกเงยได้เอง ส่วนวิธีที่ สอง คือการเอา stablecoin ของเราไปใช้ประโยชน์ในโลก DeFi ฝากไว้ในที่ที่เรียกว่า เอ เอ็ม เอ็ม ซึ่งเปรียบเสมือนตู้แลกเงินอัตโนมัติบนบล็อกเชน เราให้สภาพคล่องกับตู้ พอมีคนมาแลกเงิน เราก็ได้ส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมเป็นผลตอบแทน มันคือการเปลี่ยนเงินที่นอนนิ่ง ๆ ในกระเป๋าให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดได้ตลอดเวลา
ฟังดูดีมากที่ stablecoin จะกลายเป็นเงินที่ทำงาน แต่ในทางกลับกันมันก็เพิ่มความเสี่ยงใช่ไหมหรอ การที่ผู้ออกเหรียญนำเงินสำรองไปลงทุน ถ้าเกิดลงทุนพลาดขึ้นมา จะกระทบกับมูลค่าของเหรียญโดยตรงเลยไหม
เป็นคำถามที่ดีมาก และนี่คือจุดที่จะแยก stablecoin ที่มีคุณภาพออกมาจากตลาดเลย หัวใจของมันคือความโปร่งใสและการบริหารความเสี่ยง ผู้ออกเหรียญที่น่าเชื่อถืออย่าง Ripple จะต้องเปิดเผยว่านำเงินสำรองไปลงทุนในอะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำมาก อย่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้น และต้องมีการตรวจสอบบัญชีจากหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มันคือการสร้างสมดุลระหว่างการสร้างผลตอบแทนและความมั่นคง ซึ่ง ไอ แอล ยู เอส ดี ของ Ripple ก็ถูกวางตำแหน่งมาเพื่อตอบโจทย์นี้ คือการสร้างประโยชน์ใช้สอยจริงบนเชน หรือ Real On-Chain Utility และเพิ่มประสิทธิภาพของเงินทุน หรือ Capital Efficiency ให้กับระบบการเงินยุคใหม่
โอเค เราเห็นภาพกลยุทธ์ที่ชัดเจนจากฝั่งบริษัทแล้ว ทั้งการวางคน การเตรียมพร้อมเรื่องกฎระเบียบ และการสร้างผลิตภัณฑ์อย่าง Stablecoin แต่ที่น่าสนใจคือ ในขณะที่บริษัทสื่อสารแบบเป็นทางการผ่านข่าว ผ่านบทสัมภาษณ์ ชุมชนกลับพยายามหาข้อความลับที่ซ่อนอยู่ และมันก็พาเราไปสู่เรื่องที่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลย เรื่องของกลุ่มดาวนายพราน
ใช่เลย จุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องที่ดูเหมือนจะธรรมดามาก David Schwartz อดีต ซี ที โอ ที่เพิ่งเกษียณไป เขาเป็นคนชอบดูดาวอยู่แล้ว ก็โพสต์รูปเนบิวลานายพรานหรือ เอ็ม สี่สิบสอง ที่เขาถ่ายเองจากกล้องโทรทรรศน์ส่วนตัวลงโซเชียลมีเดีย แค่นั้นเลย
แต่ชุมชน XRP ไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่รูปถ่ายดวงดาวธรรมดา
ไม่เลยแม้แต่น้อย เรื่องแรกที่พวกเขาทำคือการนำคำว่า Orion Nebula ไปถอดรหัสผ่านศาสตร์ตัวเลขที่เรียกว่า Gematria ซึ่งเป็นการแปลงตัวอักษรเป็นตัวเลข แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันดันไปตรงกับคำว่า XRP Estus พอดีเป๊ะ
Estus มันคืออะไร
นี่แหละคือความสนุกของการตีความ Estus มันเป็นคำที่มีความหมายซ้อนกันหลายชั้นมาก มันเป็นชื่อบริษัทขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ในอเมริกาเหนือ ซึ่งสื่อถึงการขนย้ายสิ่งที่มีค่ามหาศาล ขณะเดียวกันมันก็เป็นชื่อแบรนด์จรวดจำลองสำหรับเด็กเล่น ที่สื่อถึงการพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หรือถ้ามองในแง่รากศัพท์ มันเป็นนามสกุลที่แปลว่าจากทิศตะวันออก ซึ่งก็ไปพ้องกับกระแสที่ว่าความชัดเจนด้านกฎระเบียบกำลังจะมาจากฝั่งตะวันออกของโลกก่อนฝั่งตะวันตก
แค่นี้ก็ซับซ้อนแล้วนะ แต่ที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงไหน
จุดที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่งมาจากการค้นพบของสมาชิกในชุมชนที่ใช้ชื่อว่า Enigma เขาไม่ใช่แค่ดูรูป แต่เขาเอาตำแหน่งของดวงดาวในรูปของ David Schwartz มาเทียบกับภาพปริศนาล่าสุดของ Bearable Guy หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเป็นบุคคลนิรนามในตำนานของชุมชน XRP ที่มักจะทิ้งคำใบ้ที่แม่นยำไว้เสมอ แล้วเขาก็พบว่าตำแหน่งของดาวฤกษ์ ห้า ดวงในรูปถ่าย มันเรียงตัวตรงกับรูปแบบดาว ห้า ดวงในปริศนาของ Bearable Guy หนึ่ง สอง สาม เป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยวนะหนึ่งใน สามสิบหก ล้าน นั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว มันเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพร้อมกันสองครั้งเลย ตัวเลขนี้มาจากไหน ใครเป็นคนคำนวณ แล้วชุมชนว่ายังไงบ้างตอนที่เห็นตัวเลขนี้
ตัวเลขนี้มาจากการคำนวณทางสถิติของสมาชิกในชุมชนเองเลย ที่พยายามหาความเป็นไปได้ที่ดาว ห้า ดวง จะเรียงตัวในรูปแบบเฉพาะเจาะจงแบบนี้โดยบังเอิญ ซึ่งผลออกมาว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ พอตัวเลขนี้ถูกเปิดเผยออกมา ชุมชนก็เหมือนกับถูกจุดไฟเลย ทฤษฎีต่างๆ ที่เคยกระจัดกระจายมันถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันทันที เพราะปริศนาของ Bearable Guy หนึ่ง สอง สาม ที่ถูกอ้างถึง มันมีตัวเลข ห้าแปดเก้า สลักอยู่บนก้อนหินในอวกาศ ซึ่งเป็นตัวเลขคาดการณ์ราคาที่เป็นเหมือนตำนานในหมู่ผู้ติดตาม XRP มานานหลายปี
การเชื่อมโยงนี่มันซับซ้อนและน่าทึ่งมาก แต่ถ้าให้มองแบบเป็นกลางที่สุด มันก็มีความเป็นไปได้ไหมว่า นี่คือ apophenia หรือการที่คนเราพยายามมองหารูปแบบ หรือความเชื่อมโยงในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เหมือนเวลาเราเห็นรูปสัตว์ในก้อนเมฆ
มีความเป็นไปได้เสมอ และนั่นคือมุมมองที่สมเหตุสมผล แต่ในวัฒนธรรมของชุมชน XRP บริบทมันต่างออกไป Bearable Guy หนึ่ง สอง สาม มีประวัติการให้คำใบ้ที่กลายเป็นจริงมาแล้วในอดีตทำให้คำใบ้ของเขามีน้ำหนักมากกว่าการคาดเดาทั่วไป และการเชื่อมโยงมันยังซับซ้อนไปอีกขั้น เมื่อมีคนขุดเจอทวีตเก่าของ David Schwartz ในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเคยทวีตเนื้อเพลง Thunderbolts and Lightnings จากเพลง Bohemian Rhapsody ของวง Queen
แล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวยังไง
การตีความมันซ้อนกันเป็นชั้นๆ แบบนี้เลย เพลง Bohemian Rhapsody มีท่อนที่ร้องว่า Galileo ซึ่งคือกาลิเลโอ นักดาราศาสตร์ที่มองผ่านกล้องโทรทัศน์ เหมือนที่ David Schwartz กำลังทำ วงควีนมีนักร้องนำคือเฟรดดี้เมอร์คิวรีซึ่งชื่อไปพ้องเสียงกับดาวพุธหรือเมอร์คิวรีในภาษาอังกฤษ และนั่นก็ดันไปตรงกับคลิปไวรัลในอดีตที่แสดงภาพของปรอท หรือเมอร์คิวรีที่เป็นโลหะเหลวกำลังค่อยๆ กลืนแผ่นทองคำเข้าไปทั้งแผ่น
นี่มันเหมือนการถอดรหัสหนังเรื่อง The Da Vinci Code เลยนะ เอาทุกอย่างมาเชื่อมโยงกันหมด
ถูกต้อง มันคือการถอดรหัสสัญลักษณ์ซ้อนสัญลักษณ์ ชุมชนได้นำเอาชิ้นส่วนต่างๆ ทั้งจากปัจจุบันและอดีต ทั้งจากบุคคลที่เป็นทางการอย่าง David Schwartz และบุคคลนิรนามอย่าง Bearable Guy หนึ่ง สอง สาม มาประกอบกันเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ขึ้น มันสะท้อนถึงพลังของชุมชนในการสร้างความหมายและเรื่องเล่ารอบๆสินทรัพย์ที่พวกเขาเชื่อมั่น ไม่ว่าท้ายที่สุดมันจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว มันเหมือนกับว่าเรากำลังเห็นการสื่อสารสองรูปแบบเกิดขึ้นพร้อมกัน รูปแบบแรกคือการสื่อสารขององค์กรที่ชัดเจน เป็นทางการวางแผนมาอย่างดี อีกรูปแบบคือการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งอาจจะเป็นความตั้งใจของผู้ส่งสาร หรืออาจจะเป็นการตีความของผู้รับสารเองก็ได้
และเส้นแบ่งตรงนี้แหละที่ทำให้วงการนี้น่าสนใจ มันคือส่วนผสมระหว่างตรรกะและจินตนาการ ระหว่างแผนการที่วางไว้อย่างดีกับการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สองสิ่งนี้มันไม่ได้แยกขาดจากกัน แต่มันขับเคลื่อนซึ่งกันและกัน ทำให้ระบบนิเวศทั้งหมด มันมี dynamic และมีชีวิตชีวาอย่างที่เราเห็น
มันก็เลยทำให้เกิดความคิดที่น่าสนใจขึ้นมา ว่าเมื่อผู้บริหารระดับสูงที่เกษียณแล้วเริ่มโพสต์ภาพดวงดาว มันอาจไม่ใช่แค่งานอดิเรกยามว่าง แต่มันอาจเป็นวิธีการสื่อสารกับชุมชนในรูปแบบใหม่ ที่องค์กรแบบดั้งเดิมไม่สามารถทำได้ เป็นรหัสในสำหรับผู้ที่เชื่อมั่น ที่ข่าวประชาสัมพันธ์ธรรมดาไม่สามารถส่งไปถึง ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือน coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ